โต๊ะหิน Sintered Stone เป็นโต๊ะหินที่ได้รับความนิยมสูงสุดของ Furbiz นะครับ ด้วยดีไซน์ที่ดูไม่หนาจนเกินไปทำให้โต๊ะดูสวยและมีความโมเดิร์นทันสมัย Sintered Stone เป็นหินเทียมชนิดหนึ่ง โดยเราจะมีให้เลือกมากถึง 6 ลายครับ ได้แก่ Snow Mountain White Black and White Lawrence Black Gold Lawrence White Gold Pandora และ St. Lawrence Grey ท็อปหิน Sintered Stone สามารถใช้กับขาโต๊ะทุกตัวของร้านเราเลยนะครับ บางลายบางขนาดเรามีสต็อกพร้อมส่ง แต่บางแบบก็ต้องสั่งผลิต ลูกค้าของเรามีการนำไปใช้ในร้านอาหาร คาเฟ่ ผับบาร์ คอนโด และล่าสุดมีการนำไปใช้ในร้านซักรีดด้วยครับสำหรับเหตุผลที่ Sintered Stone ได้รับความนิยม เพราะมันกลบข้อด้อยของหินแท้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูพรุนที่ทำให้น้ำซึม ทนกรด ทนด่าง ทนร้อน ทนเย็น ทั้งหมดนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้น โดยราคาจะขึ้นกับขนาดชนิดขาและจำนวนครับ โอ้ ลืมพูดถึงข้อควรระวังเลย ไม่ว่าเป็นหินชนิดไหน ถ้าเกิดว่ามีการต่อโต๊ะ แล้วชนกันแรงๆ แข็ง ชนแข็ง มันก็สามารถบิ่นได้ แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าลูกค้ากังวลเรื่องนี้ เรามี solution ทำขอบโต๊ะเป็นสแตนเลสทำให้ป้องกันการชนและบิ่น ถ้าหากลูกค้าสนใจสามารถทักแชทหรือโทรมาสอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับ